เมื่อเราทานอาหารเข้าไปอาหารจะถูกแปลงไปเป็นน้ำตาลเพื่อไปเป็นพลังงานให้กับอวัยวะต่างๆในร่างกาย ส่วนที่เหลือจะถูกส่งไปที่ตับเพื่อให้ตับนำไปเก็บไว้ที่กล้ามเนื้อและเก็บเป็นไขมันที่เซลล์ไขมันซึ่งถ้าร่างกายเราได้รับน้ำตาลในปริมาณมากจนมันท่วมล้นอวัยวะอื่นๆเซลล์ไขมันก็จะทำหน้าที่ของมัน
ซึ่ง
นั่นก็คือขยายตัวเองให้เก็บไขมันได้มากขึ้นกลายเป็นพุงที่ขยายใหญ่นั่นเอง แต่ถ้าร่างกายของเรายังมีน้ำตาลส่วนเกินจนเซลล์ไขมันก็เอาไม่อยู่และอวัยวะอื่นๆก็เต็มหมดแล้วทีนี้แหละก่อให้เกิดปัญหาน้ำตาลแปลงไปเป็นไตรกลีเซอไรด์ที่สูงขึ้นปล่อยนานทิ้งไว้ก็คือเข้าสู่โรคเบาหวานนั่นเอง
เราจะเห็นเป็นสัญญาณเตือนทางผิวหนังได้เลยค่ะ อย่างรอยคล้ำรอบคอ ติ่งเนื้อ เป็นสิวผิวแห้งหรือผื่นคันแบบไม่รู้สาเหตุ
และเพื่อที่จะเร่งให้ร่างกายของเรานำน้ำตาลที่สะสมท่วมล้นอยู่ในร่างกายออกมาใช้พลังงานต้องปรับลดการทานอาหารและเปลี่ยนมาทานอาหารที่มีโครเมียมและวิตามิน บี มากขึ้น
เพราะเราจะเห็นได้ว่าวิตามิน บี อยู่ในทุกกระบวนการที่จะแปลงสารอาหารมาเป็นพลังงานหมดเลยค่ะ กลับกันค่ะถ้าร่างกายของเราขาดวิตามิน บี ถึงเราจะกินเยอะแต่เราก็จะรู้สึกเหนื่อยล้าได้ง่ายสับสนมึนงงหรือมีอาการมือชาเพราะว่าร่างกายไม่สามารถ convert หรือเปลี่ยนอาหารพวกนี้เป็นพลังงานได้นั่นเอง และโครเมียมก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเราใช้พลังงานจากน้ำตาลได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเราจะใช้เป็นไฟเบอร์อาหารเสริมที่มีพวกวิตามินและก็แร่ธาตุพวกนี้อยู่แล้วด้วยก็ได้นะผลก็คือเราจะอิ่มท้องได้นานขึ้นแล้วเร่งการใช้น้ำตาลที่สะสมอยู่ในร่างกายไปด้วยทีนี้คุมน้ำตาลจากอาหารได้แล้วใช่ไหมคะแต่หลายคนเลยชอบกินผลไม้และอยากรู้ไหมว่าผลไม้ชนิดไหนกินแล้วไม่กระตุ้นน้ำตาลไม่สะสมเพิ่มในร่างกายก็พิมพ์อยากรู้ไว้ก่อนได้นะกดติดตามช่องนี้ไว้มาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ลอกเกอร์